Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Buddhaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Dhammaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ Saṅghaṃ นพไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ